โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟนกินทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel สังกะรีครับ โอ้ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ อยู่ระหว่างการเดินทางเรียกว่าเป็น อี พี สองแล้วกันนะครับ อี พี นั้นก็โม้แหลกไปเลยนะครับ ไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้จะเรื่องพูดเรื่องอะไรดีนะครับ ด้วยความคิดถึงทุกๆคนนะครับที่คิดถึงทุก เอฟ ซี นะครับที่คิดถึงแบบ บรรยากาศที่แบบขับรถไปด้วยคุยไปด้วยอย่างเงี้ยนะครับคิดถึงมากเลยนะครับ ก็ไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ อยากจะเก็บเรื่องราวแบบนี้ไว้นะครับ ในความทรงจำหรือว่า memory นะครับ ผมเรียก YouTube ว่าเป็น memory นะนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็คอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ผมรอพร้อมที่จะรับคำติชมทุกทุกทุกท่านเลยนะครับ อยากให้ผมปรับปรุงตรงไหนนะครับ อยากให้ผม แก้ไขตรงไหนหรือว่าเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถที่จะแนะนำได้นะครับ อืม เฮ้ยรถอะไรวะเนี่ย ว้าไม่รู้รถอะไรรถกระบะ ก็พร้อมที่จะรับฟังคำติชมทุกๆท่านนะครับ ก็ จะได้แบบว่าพัฒนาต่อไปนะครับ นี่ผมก็ทำ YouTube ก็เป็นเวลาที่ เอ่อนับช่วงเวลาที่ผมแบบจริงจังจริงๆนะครับ ก็ ประมาณอืม สองปีเฮ้ยไม่ใช่ โอ้ตั้งแต่ออก Aerox มานะครับ Aerox จนจะหมดงวดแล้วอ่ะนะครับ ก็จริงจังจริงๆก็ประมาณ โอ้ ที่มันจะสามปีแล้วนะครับนี่นะครับสองปีเกือบสามปีแล้วอ่ะนะครับ ที่ผมทำ YouTube มานะครับ ก็ยอดวิวที่ผ่านมาครับมีช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงที่ผมเริ่มทำแรกๆนะครับช่วงที่ขับ Aerox อยู่ ก็โอ้โหยอดวิวหกเจ็ดพันเลยนะเอ้ยพูดผิดหกเจ็ดร้อยนะครับ หกเจ็ดร้อยบางคลิปนี่ถึงแบบพันสองพัน ก็เรียกได้ว่าภูมิใจมากนะครับสำหรับคนที่แบบ no name อย่างผมนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ ยอดวิวก็ตกลงมาเยอะนะครับ เพราะว่าด้วยความที่แบบขาดความต่อเนื่องไปช่วงหนึ่งนะครับ ประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละนะครับ ขาดความต่อเนื่องก็คืออาทิตย์ละคลิปอย่างเงี้ยนะครับ คือมันขาดความต่อเนื่องนะครับ เอ่อ F ทรง เอฟ ซี ก็เลยแบบว่าหายหมดเลยนะครับ เอฟ ซี หายหมดนะครับ แล้วก็ แต่ยอด sub ยังแบบยังขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่ แต่ก็มีชะงักไปช่วงหนึ่งนะครับ ที่มันแบบไม่ไหลเลยนะครับ เอ่อ ยอดวิวเนี่ยนะครับ ตกฮวบเลยนะครับ จากเจ็ดแปดร้อยยืนพื้นนะครับ ตอนนี้ก็ ลงมาเหลือหลักสิบนะครับสิบยี่สิบวิวนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ สู้ต่อไปครับทำต่อไปนะครับแปลว่าด้วยใจใจรักนะครับ ไม่ได้อะไรนะครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้อะไรจริงนะ นะครับ บางคนอาจจะบอกว่า ก็คันจมูกครับ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำ YouTube คงจะได้เงินแหละนะครับ คงจะได้เงินคงจะ เอ่อมีสปอนเซอร์เข้าแหละนะครับ อ่าสำหรับท่านอื่นอาจจะใช่นะครับ แต่สำหรับผม no ครับผม ไม่ได้อะไรเลยครับ คือผมทำแบบด้วยใจรักจริงๆนะนะครับ ผมไม่ได้อะไรเลย ก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะได้หรือเปล่านะครับ ได้รายได้จาก YouTube หรือเปล่า หรือว่าได้สปอนเซอร์หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ณ เวลานี้ตั้งแต่ทำมานะครับ สามสี่ ปีมานี้นะครับ ก็ยังไม่ได้อะไรนะครับ ก็ได้ความสนุกได้เก็บความทรงจำได้บันทึกเรื่องราวดีๆนะครับ ที่ได้ทำมาเนาะครับ ก็ ก็เรียกได้ว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ผมก็ฝันไว้ว่าอยากจะทำมันนะครับ แล้วผมก็ได้ทำมันแล้วเรียกได้ว่าผมสำเร็จแล้วแหละนะครับ นะครับสำเร็จในความฝันตรงนั้นแล้วว่าได้ทำ YouTube นะครับ มีคนดูนะครับ ก็เริ่มแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนดูถึงพันถึงหมื่นอะไรหรอกนะครับ ก็คาดว่าเออมีคนดูสักสิบยี่สิบคนก็โอ้สุดยอดแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีคนดูสิบยี่สิบคนตามนั้นนะครับ ก็โอ้เรียกได้ว่ามันสำเร็จตามที่ฝันแล้วนะครับ แต่ถ้ามีคนดูเพิ่มขึ้นมียอดซับเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เรียกได้ว่ามันมันเป็นคือ อืมกำไรชีวิตละกันนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ทำ YouTube อย่างเดียวเนาะผมก็ทำงานมีงานที่ต้องทำมีงานประจำที่ทำอยู่แล้วนะครับ YouTube ก็เรียกได้ว่าเป็นงานงานอะไรนะเขาเรียกงานอดิเรกใช่ไหมนะครับ งานเสริมอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่เรียกว่าเป็นงานแล้วกันนะครับ ผมเรียกว่ามันเป็นการ เอ่อหนึ่งคือมันเป็นการบันทึกเรื่องราวแล้วกันนะครับ ก็เป็นงานที่ผมรักแล้วกันนะครับ เป็นสิ่งที่ผมชอบแล้วผมก็ทำมันนะครับ อืมอาจจะมั่วบ้างอะไรบ้างนะครับ มีทั้งเพลงมีทั้งเกม มีทั้งเที่ยวเล่น มีทั้งแบบถ่าย vlog นะครับ ถ่าย vlog นะครับ ถ่ายอ่า biker บ้างอะไรบ้างนะครับ ก็มั่วๆไปนะครับ ตามความชอบ <laughs> โอเค แต่ก็ต้องช่วงนี้ก็ต้องขอบคุณเกมด้วยนะนะครับ ผมเล่นเกมแล้วมันแบบยอด sub มันขึ้นนะนะครับ ทุกคนมันมียอด sub ขึ้นนะครับ ขึ้นแบบต่อเนื่องเลยนะ ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ ขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะ วันละสามสี่คนห้าคนบ้างนะครับ ก็รู้สึกรู้สึกดีนะครับกับเกมนะครับ ผมก็คงจะนี่แหละนะครับ จับอยู่สองประมาณสองสามสามงานแล้วกันนะครับ ที่จะจะลงในช่องนี้นะครับ ช่องสังกะรี หลักๆก็น่าจะเป็นเกมแล้วแหละนะครับ หลักๆก็น่าจะเป็นเกมนะคลิปเล่นเกม มีเกมใหม่เข้ามารีวิวเกมอะไรมานะนะครับ แล้วก็รองลงมาก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ vlog นะครับ vlog ก็คือชีวิตประจำวันนะครับ จะมีล้างรถบ้างนะครับ ไปนั่นนู่นนี่นะครับ แล้วก็อาจจะมีเสริมเข้าไปก็คือ biker ครับผมขับรถขับลานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคอนเซ็ปต์ช่องสังกะรีไบเกอร์นะครับ เอาประมาณนี้แหละนะครับ ก็ถามว่า YouTube นะครับ ทำแล้วแบบดีไหมนะครับ ผมบอกได้เลยว่ามันมันอาจจะดีต่อใจนะครับ แต่ถ้าคนจริงจังจริงๆนะครับ แบบเอาจริงเอาจังแบบทุ่มสุดชีวิตนะครับ ทุ่มสุดชีวิต ทุ่มชุดสุดชุดทุย ทุ่มสุดชีวิตนะครับ ในการทำ YouTube นะครับ คือแบบสละงานทุกอย่างออกเลยไปเลยนะครับ แล้วก็แบบลุยงาน YouTube อย่างเดียว หรือไม่ก็เอางาน เอางานประจำอ่ะให้คนอื่นทำหรือว่าจ้างคนอื่นทำแทนนะครับ เพื่อเป็นการ save ตัวเองนะครับ เพื่อเผื่อพลาดมาแล้วมันจะ อ่าอย่างน้อยก็มีงานประจำให้เราทำนะครับ ก็ เขามาลุย YouTube แบบเต็มพิกัดนะครับ อ่ามันก็แบบ เออเต็มที่ได้นะครับ แบบถ่ายได้ตลอดออกไปหาคลิปหา คอนเทนต์ได้ตลอดนะครับ มันก็จะไม่เงียบนะ ช่องมันก็จะไม่เหงา มันก็จะไม่ มันก็จะไม่ซ้ำๆซ้ำๆนะครับ แต่บางคนเขาก็แบบไม่ได้หลากหลายอะไรนะ บางบางทีลงแบบ บางทีแบบลงอาทิตย์ละคลิปสองคลิปอย่างเงี้ยนะครับ แต่เขาก็มียอดดูนะครับ มียอดคนดูเป็นหมื่นเป็นแสนก็มีนะครับ อันนั้นก็แบบ รู้สึกว่าเหมือนโชคดีของเขานะครับ แล้วก็ มันคงไม่ใช่โชคโชคดีทั้งหมดนะครับ มันก็น่าจะเป็นความสามารถด้วยแหละนะครับ ความสามารถเสน่ห์ของ เจ้าของช่องเสน่ห์ของรายการเขานะครับ อ่า คนก็ติดตามนะครับ หรือว่าคลิปหนึ่งคลิปคลิปหนึ่งมีคุณภาพอย่างมากนะครับ ก็มีคนติดตามได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมที่ลงทุกวันเพราะว่าคอนเทนต์ผมไม่ค่อยจะมีนะครับว่าเรื่อยๆผมเล่นเกมไปขับรถไปคุยไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยจะเป็นที่น่าสนใจของ เอฟ ซี หรือว่า คนท่านผู้ชมนะครับ คนดูนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบ อยากจะลองทำ YouTube บ้างนะครับ ก็ เลือกคอนเทนต์ที่มันชัดเจนนะครับ ว่าตัวเองถนัดอะไรแล้วก็จะทำอะไรลงไปในช่องนะครับ บางคนถนัดหลายอย่างก็คงต้องเลือกสักอย่างนะครับ อย่างผมเนี่ยถนัดหลายอย่างแม่งเอาทุกอย่างเลยหายเอ้ย <laughs> บางคนก็เลยงงว่าเฮ้ยกูจะดูอะไรของมึงดีนะครับ ก็ อืม ก็มันเป็นเรื่องที่แบบ มันอาจจะดีก็ได้นะครับสำหรับบางคนนะครับสำหรับคนที่ถนัดหลายอย่างอาจจะทำหลายอย่าง แล้วเรารุ่งเลยก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมมันไม่ใช่ครับผมต้องเลือกสักอย่าง แต่ผมก็ไม่เลือกแล้วเพราะว่า รู้สึกว่ามัน มันฝืนใจยังไงไม่รู้นะครับมันอยากทำไปนะครับ อืมโอเคครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนอยากแบบ ทำ YouTube ก็เลือกมาสักหนึ่งช่องทางนะครับหนึ่ง หนึ่งช่องสมมติจะเล่นเกมก็คือเล่นเกมอย่างเดียวไปเลยครับผมตั้งมาชื่อจะช่องเกี่ยวกับเกมไปเลยนะครับ ก็เล่นเกมไปอย่างเดียวนะครับ แต่เมื่อนะครับมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะสมมติเราเกิดมาจากช่องเกมใช่ไหมนะครับอนาคตเรามียอดซับเยอะนะครับมีคนติดตามเยอะลงคลิปอะไรคนก็ดูแบบหลักหมื่นนะครับ นะครับเวลานั้นเราเราสามารถที่จะลงมั่วได้นะครับเราอยากถ่ายอะไรเกี่ยวกับความชอบเรานะครับ หรือเล่นเกมอยู่ดีเกิดชอบรถอยากถ่ายรถลงบ้างอะไรเนี่ยก็เออเปลี่ยนบรรยากาศได้นะครับ แต่ต้องผ่านช่วงที่แบบ เอ่อนี่ไปก่อนนะ ผ่านช่วงมรสุมไปก่อน ให้มีคนติดตามเยอะๆก่อนมีคนดูเยอะๆก่อนนะครับถึงจะทำแบบนั้นได้ โอเควันนี้ก็มีเรื่องพูดไปแค่นี้ครับผมพูดเรื่องแล้ว มีเรื่องพูดคุยแค่นี้นะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กด แชร์กดคอมเมนต์อะไรไปได้ก็ได้นะครับดูทั้งหมดเลยนะครับโอเค นะครับก็ให้กำลังใจกันนะครับสำหรับคลิปนี้สังกะรีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ